ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางหุ้นรอบเช้าของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ เริ่มกันที่เลขเด่นรายวันค่ะ เลขเด่นรายวันวันนี้ สี่ ตัวเลขตาราง หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด วันนี้เด่นที่หนึ่งรองที่สามนะคะ หุ้นนิเคอิเช้านะคะ วันนี้เด่นที่เจ็ดและหนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ชุดสามตัว ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด แล้วก็ฉบับนี้นะคะเป็นแนวทางห้างเสงเช้าค่ะ ห้างเสงเช้าวันนี้เด่นที่แปดและเก้า แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า ชุดสามตัว สี่ แปด สอง สี่ เก้า สอง ลาวทีวี เด่นที่หนึ่งและสี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด ชุดสามตัว เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สอง แล้วก็ฮานอยสตาร์ค่ะ ฮานอยสตาร์วันนี้เด่นที่เจ็ดและศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ชุดสามตัว แปด เจ็ด สอง แปด ศูนย์ สอง ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้น ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้นรอบเช้าของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ วันนี้ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะคะ ถ้าใครอยากติดตามแนวทางลาวพัฒนาก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ก็จะพบกันประมาณ หกโมงเย็นไม่ก็หนึ่งทุ่มนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคค่ะ งวดที่แล้วก็ปังมากๆค่ะ แตกสามตัว ถ้าใครอยากติดตามก็สามารถมาเจอกันได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลงให้ค่ะ ถ้าอาจารย์ส่งมาก็ประมาณหกโมงเย็นไม่ก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ สำหรับหุ้นรอบเช้านี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรับทรัพย์กันทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ